สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ การที่เราจะปรับ ระยะฟรีที่กระปุกพวงมาลัยนะครับ หรือว่าปรับระยะฟรีของเฟือง กระปุกพวงมาลัย เราจะต้องก่อนที่เราจะจะมาปรับเนี่ยเราต้องตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับ ที่กระปุกพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีเฟืองจะเป็นเฟืองขับกับเฟือง ตัวหนอนนะครับ ที่เอาไว้สำหรับหมุน หมุนแกนพวงมาลัย ให้เกิดการเลี้ยวในขณะที่เราเลี้ยวนะครับ เมื่อใช้งาน เมื่อเราใช้งานไปนานๆเนี่ย เฟืองเฟืองเฟืองแกนพวงมาลัยกับกับเฟืองตัวหนอน ก็จะมีการหลวมนะครับทำให้เกิดระยะฟรี ที่ตัวพวงมาลัยนะครับ ครับก็จะเกิดระยะฟรีที่พวงมาลัย มากน้อยตามการหลวมนะครับ แต่ระยะฟรีตรงนี้นะครับก็ใช่ว่าจะเกิดจากตัวเฟืองของกระปุกพวงมาลัยโดยตรงนะครับ ซึ่งเราก็จำเป็นจะต้องมาตรวจเช็คก่อนทั้งลูกหมากทั้งคันชักคันส่งนะครับ ทั้งกากบาทแกนพวงมาลัยด้วยว่าเกิดจากหลวม ที่จุดไหนจึงทำให้มีระยะฟรีเกิดขึ้นนะครับเราก็ต้องตรวจเช็คก่อน เดี๋ยวผมต้องถอดแบตเตอรี่ก่อนนะครับถอดแบตเตอรี่เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับการปรับกระปุกการปรับกระปุกพวงมาลัยนี้นะครับจะมีความละเอียดและก็สำคัญนะครับ เราไม่ใช่ว่าจะมาปรับแบบ โดยขาดหลักการไม่ได้นะครับ เพราะว่าการปรับ ระยะฟรีที่กระปุกพวงมาลัยนะ สกรูปรับตัวนี้นะครับ เขาก็จะเอาไว้ปรับสำหรับ หลังจากการซ่อมนะครับหลังจากการซ่อมการประกอบกระปุกเรียบร้อยแล้วนะครับจึงจะมาทำการปรับ ปรับระยะฟรีที่กระปุกเพราะว่าการปรับ ระยะฟรีที่กระปุกเนี้ยจะเป็นการปรับ preload ปรับ preload ของกระปุกพวงมาลัยก่อนนำมาประกอบติดตั้งเข้ากับตัวรถนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาปรับ ระยะฟรีที่กระปุกพวงมาลัยนี้นะครับ เราต้อง ระมัดระวังโดยเฉพาะกระปุกพวงมาลัยที่เป็นแบบพวงมาลัย power นะครับ ครับสำหรับวิธีการตรวจเช็คระยะฟรีของ กระปุกพวงมาลัยนะครับ ถ้าเรา ทำงานคนเดียวนะครับให้เราจับใช้มือจับที่แกนของกระปุกพวงมาลัยนะครับ ที่กุญแจแล้วก็เปิดกุญแจ on ไว้นะครับอย่าให้กุญแจล็อกนะครับ เราเปิดกุญแจ on นะครับ ปลดล็อกในตำแหน่ง on ปลดล็อกนะครับ ให้พวงมาลัยหมุนได้นะครับ ให้เราใช้มือหมุนที่แกนพวงมาลัยนะครับ ในขณะที่เราหมุนแกนพวงมาลัยให้เราดู ที่ ขาไก่ด้วยนะครับให้ขาไก่ ดูว่าขาไก่จะขยับไปกับแกนพวงมาลัยไหมนะครับ ถ้าขาไก่ไม่ขยับไปตามแกนพวงมาลัยก็แสดงว่ามีระยะฟรีที่กระปุกพวงมาลัยนะครับเราก็ต้องมาทำการปรับ ปรับตั้งสกรูปรับนะครับ สำหรับการปรับสกรูปรับตั้ง ก็ระยะฟรีที่กระปุกพวงมาลัยเนี่ย ถ้าเรามาปรับบนรถเนี่ยก็จะเป็นวิธีการที่ ไม่ค่อยจะถูกต้องนักนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนการปรับสกรูที่กระปุกพวงมาลัยนะครับก็ เริ่มจากให้เรา ยกรถให้ลอยนะครับ ให้เรายกรถให้ลอยนะครับหน้ารถให้ลอยไม่ให้ล้อติดพื้นนะครับ คลายน็อตล็อกสกรูปรับให้หลวมนะครับ คลายพอหลวมนะครับ จากนั้นนะครับให้เราใช้ไขควงต้องเป็นไขควงยาวๆนะครับไขควงยาวๆหน่อย คลายสกรูออกมาก่อนนะครับคลายสกรูออกมาก่อน คลายเยอะๆเลยนะครับ คลายเยอะๆเลย จากนั้นนะครับให้เราหมุนแกนพวงมาลัย หมุนแกนพวงมาลัย แล้วก็ดูที่ขาไก่นะครับ ค่อยๆหมุนเข้า อีกมือหนึ่งก็หมุน ที่สกรูปรับก็ค่อยๆหมุนเข้าไปด้วยนะครับโยก มือก็โยกแกนพวงมาลัยไปด้วยนะครับ มือหนึ่งก็โยกแกนพวงมาลัยอีกมือหนึ่งก็หมุนปรับสกรูเข้าไปนะครับ หมุนปรับเข้าไป โยกซ้ายขวานะครับ ปรับเข้าไปให้สังเกตที่ขาไก่ให้ขยับพร้อมกับ แกนพวงมาลัยนะครับให้ขยับพร้อมกัน ถ้าขยับพร้อมกันให้เราหมุน หมุนสกรูปรับเนี่ยลงไปให้ให้ชนพอดีให้ให้สัมผัสกับ หัวของเฟืองตัว selector นะครับ ให้สัมผัส ถ้าเราโยกโยกแบบนี้เราจะสามารถขันเข้าไปอีกนะครับ ใช้มือเบาๆให้นิ่มๆนะครับใช้นิ่มๆใช้มือเบาๆ ใช้แค่สองนิ้วพอนะครับหมุนหมุนเข้า ใช้ นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง นิ้วหัวนิ้วมือค่อยๆหมุนเข้าแล้วก็โยกแกนไปนะครับ โยกไป มือหนึ่งก็หมุนแกนพวงมาลัยไปด้วยนะครับ แล้วก็หมุนทีนี้ก็พอตึงเสร็จแล้วให้หยุดนะครับตึงเสร็จแล้วให้หยุด ตึงเสร็จแล้วให้หยุด จากนั้นนะครับให้เราใช้เบอร์ประแจเบอร์สิบเจ็ด ล็อก ล็อกล็อกน็อตไว้นะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ด ล็อกน็อตนะครับ เราถ้าหลวมอยู่ก็ใช้มือหมุนเข้าไปก่อน จับที่หัวไขควงนะครับปลายไขควงนี้ก็จับยึด น็อตปรับตั้ง ให้อยู่กับที่นะครับแล้วก็ใช้ ประแจเบอร์สิบเจ็ด ขันล็อกน็อตเข้าไปมือ มือต้องจับด้ามไขควงขืนไว้นะครับ ขืนทางซ้ายไว้หมุนเข้าหมุนล็อกน็อตด้านขวาทางขวานะครับ ให้ตึงมือนะครับให้แน่นเลยก็ได้ จากนั้นใช้ ลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอพอตึงมือ ขันน็อตขันน็อตตึงปั๊บก็ย้ำเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มา โยกหมุนพวงมาลัย ซ้ายสุด ขวาสุดดูนะครับ อย่าให้มี การสะดุดอย่าให้สะดุด ถ้าสะดุดก็แสดงว่าเราปรับตึงเกินไปนะครับ ก็ ก็จะเกิดจากตัวลูกปืน ลูกปืน ภายในกระปุกเป็นลูกปืนหมุนวน จะมีการ เบียดกันนะครับเพราะว่าเราปรับสกรูลงไปยันมากเกินไปนะครับ ซึ่งถ้าเรานำไปใช้งานเนี่ยกรณีที่ฝืดๆเนี่ยอาจทำให้แกน แกนตัวของตัวหนอนเนี่ยของแกนพวงมาลัยเนี่ยคดได้นะครับ หรือลูกปืนอาจจะแตกหรือว่าอาจจะมีการสึกหรอ เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็มาเช็คดูระยะนะครับถ้ายังมีระยะฟรีนะก็ ก็ให้เราไปตรวจเช็คลูกหมากคันชักคันส่งนะครับ ครับจากนั้นก็มาลองหมุนลองหมุนแกนพวงมาลัยดูนะครับแล้วก็ ดู ขาไก่นะครับให้หมุนไปพร้อมกันนะครับ ถ้าเราหมุน หมุนแกนขาไก่ขยับไปด้วยกันเนี่ยไปพร้อมกันเนี่ยก็แสดงว่าระยะฟรีเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าเราโยกแล้วเนี่ยขาไก่ ไปด้วยกันแต่ว่ามีระยะฟรี เยอะอยู่นี่ก็แสดงว่าอาจจะเกิดการหลวมที่ลูกหมากตัวใดตัวหนึ่งนะครับให้เราตรวจเช็คละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ครับหลังจากที่เราปรับตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมนำรถออกไปวิ่งทดสอบนะครับ แล้วก็ ดูอาการของพวงมาลัยให้มีการคืนตัว คืนตัวดีนะครับแล้วก็ไม่ติดขัดไม่ฝืด ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชม ผิดตกบกพร่องก็ช่างอ้วนขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ